โคลงสุภาษิตนฤทุมมนาการ หนึ่ง เพราะความดีทั่วไป ทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนใน การชอบทำนา ไรศัตรูปองมาล้าง กลับสองสรรเสริญ สาม เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ไฉนก็ดี ยังบ่ลงเห็นไปเด็ดด่วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใคร่ครวญนา ห่อนตัดสินหวนหวน เหตุด้วยเบาความ สี่ เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนพร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนร่างเรียงแห่ ฟังเพราะเสนาะต้อง โสดทางห่างภัย เจ็ด เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ได้กิจผิดพลาดแล้ว ไปละลืมเลย ย่อนทิฐิมานะอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ ไหว้บาทมังแห่ ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแก้โดยโกง